สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุภูทุกคน สำหรับคลิปนี้สิพาหลานไป ซื้อถ่านเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อถ่านที่เขาเจ้าขายอยู่ใกล้ๆเฮียนพี่วันนั่นแหละ แล้วก็สิเลื่อยไปเก็บใบยานางเฮียนพี่วันนำเดี๋ยวไม่แม่คงมันแกงหน่อไม้พี่น้องคนร้านก่อยคนงามก่อย
สวัสดีจ้า
ภารกิจเฮาไปเฮ็ดหยังแน่ล่ะ
เอาเก็บใบยานางกับซื้อทาน
<laughs> เก็บใบยานางกับซื้อถ่านพี่น้อง
งาน
ไปพี่น้องเฮาคันพี่วันอยู่บ่อยู่กันจังโทรบอกแย่ก็ได้หรอกเนาะ โอเคบายเดินทางพี่น้องไปพี่น้องเอา บ่าวเพชรที่ไทยเงี้ยนที่บ่าวเพชรมาซื้อถ่านให้พี่น้องเบิ่งนับ พี่น้องเขาไม่เคยถามว่าพระเจ้าซื้อถ่านอยู่ไสนี่พี่น้องเงี้ยนที่เอามาซื้อถ่านพี่น้อง ยังบ่ฮู้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน เออนั่นนี่ลุงแล้วนอนถ่ายงานพอดีเลยไปรีๆลงไปถามลุงละ
ไง ไง ซื้อทานละเลย
นอนหลับพี่น้องถ่านเรายังอยู่บ่ล่ะ เออยังอยู่ โอ้สอบเท่าไหร่ก็ครับ เอาให้ผมจักอันอันแย่ตัวซื้อจักอัน จักสอบ
สอบเดียว
เออเอาสอบเดียวนะครับ เออเอาสอบเดียวไอ้
เลยไป
เออเรากำลังนอนเว้นพอดีพี่น้อง <laughs> มาคือเวลาเรานอนเว้น <laughs> อย่างเงี้ยเราก็อยู่ใกล้เงี้ยพี่วันนะพี่น้องอยู่ติดติดกันเลย เลยไปทางหน้านี่ก็เงี้ยพี่วันเลยเลยไปทางนี้นะ อืมแต่บ่รู้ว่าเราสิอยู่เงี้ยนหรือบ่พี่วันก็ได้ พอดีแล้วเราย่างอยู่จักสอบสามสอบ เดี๋ยวมาเป็นเอาฟ้าถ่ายลงให้มันก่อน พี่น้องเห็นบ่ เอามาร้อยหกสิบ ให้เราบริการพี่น้อง <laughs> เขาต้องรีบครับว่าฝนสิมาแล้วพี่น้องทานเขาสิเปียก เอาเงินมาให้อ้ายเพิ่นร้อยหกสิบ เออใครอยู่มันยังย่างเนาะอ้ายเนาะขออนุญาตเหมือนเดี๋ยวมาเหมือนกัน โอ้ครับ ให้อ้ายร้อยหกสิบมีเงินเนาะอันนั้นมันร้อยห้าสิบเลยนะโอ้มีเงินเหรียญอยู่บ่
เรียนอยู่จ้ะเรียนอยู่
มันใจดีแต่เด้พี่น้อง เดี๋ยวกันเมื่อจะมาซื้อไม่ได้ครับครับเดี๋ยวมาอุดหนุนได้แล้วไหม <laughs> ครับผม ไปพี่น้องวันนี้มาหอดเฮียนพี่วันแล้ว วันนี้ลิ้นลี่สิพาไปเอา ยานั่งพี่น้อง อันนี้เฮียนพี่สาวข่อยเป็นเฮียนมูลเล่าแต่ว่าเราไปเฮ็ดหลังใหม่แล้วล่ะ ไป ตามลินลี่ไป เจ้าจำได้ยุ่นบ่ ห้องขอกันละ ขออย่านั่งก่อนเด้อก่อน
ขอขอ
<laughs> พี่วันบ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้โทรบอกเราว่าเรามีอันกกหวายเนาะ อันนี้หวายเลยพี่น้องเลย แต่อย่านั่ง
เล่มทงยางเลย
เออเป็นเขี้ยอะไรเต็มเลย จะเอาไปปลูกที่สวนเนาะอยู่นอหลาเนาะ
แล้วก็ขอเราไป
อืม โอ้นี่ปลาหวายแล้วตอนนี้เราปลูกหวายพร้อมตอนนี้พี่วัน ต้นมะเขียบพอเพียกอีซื้อมาปลูกต้นมะเขียบต้นกล้วยพี่น้อง
ต้นกระถิน
อืม ต้นกระถินต้นมะเขียบ เอา กำมาไงจักหน่อย เอาเห็ดคนๆเลย เป็นเขี้ยเลยพี่น้องเต็มเลยเดี๋ยวเบิ่งอันหน่อใหม่ว่าบ่กินพี่น้องพุ่นนะ พี่วันเราตั้งบ่กินอีหลีเดี๋ยวมึงหน่อใหม่แล้วขึ้นพี่น้องพุ่นนะ เต็มเลยหน่อใหม่ก็ได้มึงดู เป็นหน่อเต็มสับลาบอยู่ นี่เรียนี่เห็ดยังนี่แหละ เห็ดไผ่วะนี่ มีอันเห็ดพร้อมพี่น้อง ยักเห็ดมันขึ้นอยู่น้ำมัน อันนี้เลยมึงเนี่ย ขึ้นอยู่น้ำหน่อไม้เลย กันจะเห็ดไผ่แล้วมันขึ้นน้ำก่อไผ่เนาะพี่น้องตอนนี้ตายเบียร์บ่เนี่ย โคตรหน่อไม้เต็มเลยพี่น้อง เทิงแหนงเทิงหยังพุ่นน่ะปาดเบิ่งดูเดี๋ยวบ่ไปให้เบิ่งพี่น้อง ขึ้นซับลาบเลย มันบ่อึดอะไรแล้วก็บ่กินเนาะพี่น้อง เบิ่งดู พุ่นน่ะ เต็มหมด ถ้าให้พี่น้องเบิ่งสิดอก ก่อน เต็มหมดอ้อมเลยเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ทำสีเกียง น้องไม่สั่งไผ่บ่อนโอ้ห้อยแล้วเอาไปแกงนี่นี่เด้ เราหัก เราพี่น้องพุ่นน่ะ ไม่ยัง ไปหน้าเบิ่งดู
หั่นเขียวๆเนาะ
อืม
เราคนสิแกงหน่อไม้
ใส่กันนะ เออเอาอีกจังหน่อยก็พอ ผัวเล่าไอ้ส่งแล้วนอนทั้งเงี้ยนพี่น้องแต่เรานอนหลับเฮาไปยังห้องกวนเพิ่นเนาะล่ะเนาะ แต่เมียบ่อยู่อยู่แต่ผัว
อันตราย
เออไปให้นี่ละพ่อ ไปเฮาอันนี้ อืมไอ้ส่ง เธอบ่อยากผูกเรา พี่น้องมุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง <laughs> มุมเก่ามุมเดิมว่าเวทพี่น้องถ่ายยามใดก็งามยามนั้นพี่น้อง ตอนนี้ ป้าเรากำลัง ต้อนฝูงควายพี่น้องถ่ายควายเราไปก่อนพี่น้องก่อนนะ เราไปตัดหญ้าเงี้ยนอนว่านพี่น้องฝูงควายเรา พี่น้องมาวัดเฮียนแล้วครับผม เอาลงมาพี่น้องวันนี้ โอ้คุ้มเลยพี่น้อง สอบนี่ร้อยหกสิบถือว่าคุ้มแล้วล่ะเนาะ
แม่น
สอบใหญ่ไปพี่น้องมาไว้พี่นี่มองไว้เฮา อืม
น้องไหวเพิ่น
เออไว้นี่เลย ปึ๊บ
ต่อไปคิงกับสีดังเลย
เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนยังเมียนง่ายโอเคครับ เนาะ ดังไฟต้มหน่อไม้พี่น้อง แต่ว่า วันนี้ก็คึมๆมาแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงห้องปาดปาดมาแล้ว อันนี้เขากีดังไฟต้มหน่อไม้กี้น้องม่นกับลินลี่ไปหามาก็บ่าวเพชรหน่อยน่าล่ะเนาะ
แม่นจ้า
อืมพี่น้อง อันนี้เขาสงสัยมัน เปียกน้ำมันอยากชุ่มชื้นพี่น้องเพราะว่าฤดูฝนเนาะทานมันก็อยากชื้น ซื้อมาใหม่ๆอ่ะพี่น้องเนี่ย โอเคพี่น้องไฟติดก่อน หม้อบักใหญ่พี่น้องเลยปึ๊บโอ้ นักป่านนี้เตาสิบ่แตกว่ะพี่น้อง <laughs> เอา มันนี่ก็ปล่อยให้อบควนอยู่นี่แหละบัดนี้พี่น้อง ประมาณจัก สามชั่วโมงเป็นอย่างต่ำพี่น้อง เปลี่ยนน้ำประมาณสองถึงสามน้ำจังสิจืดพอดีกิน เพราะว่ามันสุกเรียบร้อยปั๊บเขาก็เอาไปท้ายน้ำเย็นแล้วเขาก็ แกะออกกลัวจะได้กินเนี่ยมันต้องแกะออก เอาแต่นวลมันบ่เนี่ยเอาแต่ข้างในมันเอาเปลือกมันออกปอกปอกเปลือกมันออกเนาะใส่จานใส่ตู้เย็นไว้ตำแก้วตำหุ้งตำหยังมากินผักครับ ป่นปลาป่นกบจังสีเลยพี่น้อง พี่น้องบัดนี้กา หลังจากต้มหน่อไม้ไว้แล้วก็มาแกงหน่อไม้ต่อพี่น้องบัดนี้ถ้าฝีมือแม่ครัวมลบ่ไปทายกล้องให้เพิ่นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็บักบัวก็ปลาขาวัตถุดิบเพิ่นอ่าพี่น้อง เต็มหม้อเลยอันนี้เพิ่นก็ตำบักพริกลงไป น้ำยานางครับหน่อไม้อันนี้อันเพิ่นสิแกงเพิ่นต้มไว้ก่อนหน้านั้นพี่น้อง เอาพี่น้องบัดนี้ ใส่ปลาแดก ข้าเพิ่นกล่องย่างดีพี่น้องเอ้ย
น้ำยานางบ่เขียวปานใดเด้อพี่น้อง เก็บมาหน่อยโพด
เอาอันกล่องไว้ข้างปลาแดกมันลงไปในหม้อ อ่าพี่น้อง สดรัวๆเลยพี่น้อง แซ่บของเพิ่นล่ะพี่น้องแกงยามใดก็แซ่บยามนั้น อันนั้นไม่หยังอ่ะ
ฟักทอง มาอื้อเด้อมาอื้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลงไปนี่แหละมันมีอยู่เปียงหนึ่งในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่ ตักแซ่บก็แซ่บแซ่บไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มาอื้อน้ำ จำมัน อู้
เพิ่ม
น้ำมันสดๆ
เพิ่มเพิ่มความหวานบ่
แม่น
นั่นกับบักบวบ
โอ้ ไปกินอยู่เบิดคุ้มน้ำไม่หมด
อืม
ใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้ เดี๋ยวแซ่บให้ ยังมาไหน
ผงนัวพี่น้องใส่ไปเลยค่ะ อืม ฟองแซ่บ
น้ำปลาใส่หรือบ่
เดี๋ยว ต้องซิมก่อนละเนาะให้มันพักชุบซะก่อน
โอเคครับ ปลายิ่งกระแซบกวีพี่น้องวันนี้เว้ย คนรัวๆ เอาพี่น้องใส่น้ำปลาเข้าไปครับมาเนี่ย เพิ่นซิมแล้วมันว่ามันจางมันก็เพิ่มเข้าไป ซิมรู้แม่บัดเนี่ย ไหนไหน เด้พี่น้องเลี้ยงยังจะใส่ปลาขาบัดนี้น้องที่เด็ดของเฮาอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง ชะอมพี่น้องเอ๋ย
ผักคะ
อืม
ผักเน่า คนอีสานเอิ้นว่า
เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ตัวเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ก็ไปแซ่บๆเหมือนกันที่ช่องสาวเล่า
หิวข้าวเด้อ
แม่น ไปแซ่บๆที่ช่องสาวเล่าบริสานเด้อพี่น้องขอบคุณกันที่ตามสารไข่ไลแค่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ